สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเล่นเครื่องครัวกันนะคะอันนี้
อ๋อ วันนี้เราจะมารีวิวของเล่นอันนี้นะคะ หลังจากที่เรารีวิวชุดเครื่องครัวไปแล้ว เดี๋ยวเรา
เรามาแกะกันเลย
นี่ เราได้ของเล่นมาเพิ่มนะคะ
วันนี้ แค่ ไปซื้อนะคะแค่20 บาทเอง
อ๋อ
มาแกะกัน
แกฟังนี้ อ๋อ โอเค ดึงเลยค่ะ แกะไปเลย นะเอาออกมาเลย มีอะไรบ้างคะ
มีจานแล้ว
เอาโชว์ท่านผู้ชมหน่อย
กุ้ง มีจานกุ้ง
จานแล้วก็กุ้ง
แล้วก็มีหอย กล้วยสีฟ้า มะระสีฟ้า ที่ทอดแล้วก็ช้อน นี่ก็คือน่าจะเป็นผลไม้มั้ง
อ๋อ พริกเหลือง
นี่
กระทะ
กระทะหม้อสีฟ้า แล้วก็ฝาหม้อวันนี้ก็จะเอาเป็นสีเหลือง และอันสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเตารูปหัวใจนี่
เตา แก๊สแต่เป็นรูปหัวใจอะ ขอสั่ง กุ้งย่างหน่อยค่ะ
สั่งกุ้งย่าง นี่นะตรงนี้ก็จะเป็น ที่เปิดแล้วก็กดมาแล้วเราก็
เดี๋ยวเราใช้อันนี้ดีกว่า เราใช้ของที่เราซื้อมาใหม่ทำดีกว่าไหม ใช่ ใช้ เอามาวางข้างๆกันดีกว่า แล้วก็เอานี่เลย ลองเอาหัวใจบ้างทำ
แล้วก็หัวใจนะ
ติดแก๊สด้วยนะ เอาหม้อด้วย
เอากุ้
เอาหม้อด้วย อยากกินกุ้งนะ ขอกุ้งด้วย
ง วันนี้ลูกค้าสั่งมาว่าอยากกินกุ้งโอเคจัดไปเลย เตรียมใส่น้ำมัน แล้วเรา มาใส่กุ้งกัน
นี่เล่นได้จริงด้วยนะคะ ในราคา 20 บาทให้มา วัสดุก็ถือว่าพอเล่นได้นะคะ
เอ้ย ลืมเปิดแก๊ส เปิดแก๊สจึงโอ้ไฟแรง นี่เขาต้องใส่
สุกเหลืองๆเลยนะ
เล่นได้เหมือนจริงมากเลย เมื่อวานก็เล่นจนเบื่อ <laughs> เสร็จแล้ว ตักใส่จาน
เรียงสวยๆ เสิร์ฟลูกค้าเลยค่ะ
ปิดไฟ
อย่าลืมเอาไปล้างทำความสะอาดด้วยนะ
นี่เอาช้อนไปให้ เครื่องมาเสิร์ฟแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ รับมาเดี๋ยวเราจะกินให้หมดเลย กุ้ง โอ้ หมดแล้วนี่นะคะ ของที่เราได้มาในราคา 20 บาทชุดเครื่องครัว เล่นได้สนุกด้วยน้องๆก็เฮฮาสนุกนะคะ ถ้างั้นเราฝากไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมารีวิวอะไรให้ดูฝากกด
เราจะมารีวิวทำอาหารบนนี้นะคะ
อ๋อ
แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ